สวัสดีค่ะ และช่วงนี้นะคะก็ยังอยู่ในช่วงใหม่นะคะนั่นก็คือชื่อช่วงว่า ตุ๊ดอวดผัว ก็คู่รักที่เป็นตุ๊ดกับตุ๊ดตุ๊ดเกย์ตุ๊ดกระเทยกระเทยทำอะไรอย่างนี้นะคะมากันได้เลยค่ะที่ช่วงนี้นะคะมาบอกเรื่องราวความรักมาแบ่งปันประสบการณ์ความรักกันแล้ววันนี้ค่ะบอกได้เลยนะคะว่าคู่นี้เนี่ยโอ้โหคืออิจฉาแน่ๆและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับวินแล้วก็ป๊อปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ คนนี้วินคนนี้ป๊อปนะคะอายุเท่าไหร่กันแล้วเนี่ย
ครับ
ยี่สิบสี่
สิบสี่เหมือนกันครับ
ยี่สิบสี่คืออันนี้คือไม่ใช่ผู้หญิงใช่ปะ
ไม่ใช่
เหมือนผู้หญิงขนาดนี้อ่ะเหมือนเนาะเหมือนผู้หญิงมากเลยอ่ะผิวพรรณหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนผู้หญิงมากส่วนนี้ก็เป็นผู้ชายแท้ๆเลยใช่ปะ
ใช่ครับ
ผู้ชายแท้ๆแต่ว่าก็ มาหลงรักกับคนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอถามเคล็ดลับหน่อยเราดูแลตัวเองยังไงอะนอกเรื่อง
ก็ ทาครีมแล้วก็เทคฮอร์โมนด้วยอ่ะก็ผ่าตัดแล้วมันก็ดูละมุนขึ้นใช่
ผ่าแล้วเหรอ ผ่าอะไรบ้าง
ผ่าข้างล่างข้างบนยาง
ข้างบนยางอุ้ยข้างล่างผ่าเราก็แสดงว่าก็ปกติได้เนาะ
แต่ข้างบนแบบก็มี
ก็ได้ปกติอะเนาะเออเออทำนานยังทำนานยัง
โอ้
ก่อนคบปะ
ก่อนก่อนค่ะใช่
ก่อนที่จะคบกันอีกเหรอถามเส้นทางความรักของน้องคู่ก่อนดีกว่ามาเจอกันได้อย่างไร
มีความแรด
อ่ามีความรักคือยังไงคะ
ไปจีบนางก่อน
จีบผู้ชายก่อน
ก็แบบเหมือนเปิดไปเจอ Facebook ก็เลยแอปแอปว่าทักคนผิดค่ะ
เอ๊ นางมีมารยามีจริตจักร้านะคะก็คือแอปว่าแบบทักผิดแล้วพอเขาทักผิดแล้วเรายังไงครับ
ใช่ ตอนแรกนางยังไม่รู้นะว่าเป็นอ่ะ
ก็เหมือนจะรู้ว่าแอปทักผิดไปครับ
เออเอารู้ว่าเขาทักผิดแต่ไม่รู้ว่าเขาคือกะเทย
ใช่
รู้ว่าเขาคือผู้หญิงมาทักผิดแล้วพอเห็นรูปโปรไฟล์เขาเป็นไง
ก็ พอได้
คือเดี๋ยวถามก่อนสเปคของเรานี่คือใช่เลยปะ
ใช่ ใช่เลยนะ
เพราะว่าแอบสืบรู้มาว่าสเปคของนางเนี่ยชอบผู้ชายฟันเหยินแล้วก็มีเส้นเลือดเพราะอะไรอ่ะ
จริง มีเส้นเลือด มันแบบเห็นแล้วมันรู้สึกแบบอบอุ่นอ่ะ
ผู้ชายจะเดือดอุ่น มันดูยังไงวะพอที่จะอุ้มเราได้อย่างเงี้ยเหรอเส้นเลือดมันแบบมันทำให้เรารู้สึกว่ามีอารมณ์มีแบบความพลุ่งพล่าน
เขาเหมือนแบบมันแข็งแรงมันดูแลเราได้อะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อก็เลยแบบเออเออดีแล้วฟันเหยินนี่ทำไมต้องฟันเหยิน
ปื้ม ไม่รู้ว่าชอบผู้ชายแบบปากเจอๆแล้วพอเวลายิ้มมันจะเห็นฟันกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยแบบมันแบบ
อ๋อ
มันซีดอ่ะ
แล้วตอนนี้นางดัดฟันแล้วอ่ะ
อ่าฟันเราก็โอเค
ก็ได้อยู่คือเวลาแบบ <laughs> เวลาฟันนะเนาะ ขบ <laughs> มันจะดีมันจะงามอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอออะก็คือคุยกันไปแล้วตอนนั้นคือยังไม่รู้แล้วมารู้ได้ไงว่าเขาเป็นกระเทย
ค่ะ
เหมือนมีคนมาบอกนิดหน่อย
เออมาบอกว่ากิ่งว่าคนนี้แบบไม่ใช่ผู้หญิงนะอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ประมาณนั้นครับ
แล้วแล้วเรารู้สึกไงพอแบบ
ก็ไม่ได้อะไรนะผมไม่ได้แอนตี้อะไรครับ
เฉยๆแล้วแล้วตอนนั้นจะชอบเขายัง
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้อะไรมากมาย
แล้วทำยังไงตัวเองรู้ยังไงถึงจะแบบเขา
พยายามคุยทุกวันอ่ะก็เราชอบอ่ะเออเราก็ต้องลุกใช่ป่ะเออ
เออ อ๋อแบบพยายามจีบจีบอย่างเงี้ยเหรอแอลอย่างเงี้ยเหรอ
แอลทุกวัน
แอลยังไงบ้างอะสมมติแบบสวัสดีกินข้าวยังอย่างเงี้ยเหรอ
แบบทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบคิดถึงนะ
เออ เออโอ้ คิดถึงหน้าเลยเหรอ
แบบ จู่โจมอ่ะเออ
เออแล้วแล้วทำไมอยู่ดีๆมาวันหนึ่งถึงตกลงเป็นแฟนกันชนะใจด้วยยังไง
ไม่รู้ว่าคุยกันแล้วมันถูกคอมั้งเพราะว่ามันเป็นเหมือนเพื่อนกันแล้วด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ เออ ผูกพัน
มีอะไรก็ปรึกษากัน
แล้วพอแบบ เราไปเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยพวกเพื่อนๆตกใจไหมว่าเฮ้ยเป็นแฟนกันเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยมีปะ
มีนะเฮ้ยใช่หรอ
เออ
แบบเฮ้ยมันคบผู้หญิงมาตลอดเลยนะมันเอามึงเหรอวะ
เออเออ เออเออเออเราเราแบบความมั่นใจเรามีไหมอะ
ตอนแรกก็แบบไม่มั่นใจนะแต่ว่าด้วยความที่เจอกันทุกวันน่ะเราก็เห็นเขาอยู่อย่างเงี้ย
อืม
อืมแล้วเราก็สบายใจที่แบบ
อืม
เขาโอเค
เออ
อืม
แล้วเราอะไปปลื้มเขายังไงบ้าง
ชอบคนที่อยู่แล้วสบายใจแค่นั้นครับ
อ๋อคืออยู่กับชะนีมันไม่สบายใจอะเนาะ
ไม่ชอบคบแล้วมีปัญหาทะเลาะบ่อยๆอันนี้ผมไม่ชอบ
อืม อ๋อชะนีเนี่ยไงถึงได้ถูกผัวทิ้งกันเยอะแยะแล้วก็ไปคบกันอย่างนั้นไง เราอยากรู้ว่าเพราะอะไรเราถึงกล้าที่จะเปิดเผยว่าเรามีแฟนเป็นกะเทย
เดี๋ยวนี้มันก็เปิดกันหมดแล้วไง
เราก็เลยไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่
วินเขามองว่าเราเป็นผู้หญิงคนหนึ่งแล้วนะเราเราเรามีความรู้สึกอย่างนั้นนะเราไม่ได้เหมือนแบบกะเทยที่แรงๆหรือว่าไปกรีดกรารแล้วแบบโชว์ว่าเรามีแฟนอะไรเงี้ย
เออ อ่า อืม อืมที่บ้านก็อันนี้ที่บ้านรู้ยัง ว่าคบคือ
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ
แต่รู้ว่าเป็นเพื่อนหรือว่ารู้เป็นแฟน
บอกว่าเป็นเพื่อนกัน
อ๋อบอกเป็นเพื่อนกันแต่เขารู้แล้วใช่ไหม
แต่เขาก็คงไม่เชื่อแหละใช่
ใช่
น่าจะรู้แต่ก็ไม่ได้มีห้ามไม่ได้มีกีดกันอะไรใช่ปะ
ใช่ ใช่ไม่มี
ใช่
แล้วตอนนี้สองคนนี้คือทำมาหากินอะไรกันแบบด้วยกันบ้าง
ทำเสื้อผ้าขาย
ทำเสื้อผ้าขายด้วยกัน
ใช่
ขายที่ไหนอะคะ
เป็น ตลาดนัดเลียบทางด่วนนะคะมีแฟนเพจนะคะ
อ่ะบอกได้ค่ะโปรโมทเลยจะได้แบบน่ารักงานคุณคู่ทำมาหากินคนก็ต้องอยากโปร่โมทไงพูดเลย
ใช ก็ชื่อร้านก็ Facebook นะคะแล้วก็ slash febwest F E D ใช่ปะ F E B W E D S ค่ะ
เฟบเวส
ใช่
เฟบเวสคืออะไรอ่ะ
มันวินเขาเป็นคนตั้งอ่ะมันมีความหมายนะ
February อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ครับผมไป search Google ว่า
ตัวอักษร
ตั้งชื่อร้านยังไงให้เฮงๆ
ง่ายๆไม่เห็นต้องตั้งอะไรมากมายไม่ต้องตั้งชื่อตัวเองด้วยตั้ง
ใช่
ใช
search Google แล้วเป็นไงกิจการตอนนี้โอเคไหม
่ โอเคโอเคมากๆออนไลน์ด้วยแล้วก็มีหน้าร้านด้วย
ส่วนใหญ่ขายในออนไลน์ด้วย แล้วขายที่ร้าน อืมแล้วมองแผนอนาคตสองคนนี้ยังไงต่อไปคะแต่งงานกันไหมจะมีแบบอะไรยังไง
โอ้ ยังไม่ขนาดนั้นแต่ว่ามองว่าอาจจะทำร้านอะไรแบบให้มันก้าวหน้าขึ้น
อืมทีนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วอยากจะให้แบบบอกหน่อยอะสำหรับคนที่แบบคนที่เป็นตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเกย์ตุ๊ดอะไรที่คบกันอะเพศเดียวกันอะคืออยากให้ข้อคิดหน่อย
ก็ถ้าเข้าใจกันมันก็จะอยู่กันได้อะแบบเออมีอะไรให้พูดกันเคลียร์กันแต่ว่าถ้าเกิดเวลาทะเลาะกันต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ใจเย็นๆหรือว่าใจเย็นๆทั้งคู่ก็ได้แต่อย่าพูดแรงอะไรอย่างเงี้ยอืมพูดด้วยเหตุผล
อืม อืมอืมอืม เออ
ก็จะมีความเข้าใจกันมากขึ้น
ค่ะแล้วเราอยากให้วินพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องความรักที่แบบว่าผู้ชายแท้ๆเนี่ยก็รักสาวประเภทสองเนี่ยได้อะ
ก็ถ้ามันเข้าใจกันก็มันก็เข้ากันได้นะเพราะว่าก็คนเหมือนกัน
มันเข้ากันได้มันเข้ากันได้เข้ากันยังไงนะ
เข้าใจกันได้ดี
พอเข้าใจกันได้ดี
<laughs> เพราะว่าก็เป็นคนเหมือนกันนะครับประมาณนั้น
เออ โอ้โหและนี่คือความรักของวินกับป๊อปค่ะ ดีงามอ่ะเราสนับสนุนนะสำหรับความรักดีๆแบบนี้นะคะสำหรับคู่รักตุ๊ดเกย์ทอมนะคะดี้ เอ๊ะดี้ไม่ได้ดิดี้เป็นผู้หญิงเนาะ
เก้งกวาง
เออเก้งกวางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่มีความรักระหว่างเพศเดียวกันนะคะ ก็ส่งมาได้เลยค่ะโปรไฟล์ของคุณนะคะ มาที่ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ออกอากาศแล้วก็ present เรื่องราวความรักดีๆแบบนี้นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะวินกับปอมากๆเลย แต่ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ รายการของเรานะคะ ยังมีอีกช่วงหนึ่งเป็นช่วงที่แบบว่าเอาใจคนที่แบบไม่มีคู่ อันนี้มีคู่ไปแล้วน่าอิจฉาเรามาดูคนไร้คู่กันมาดีกว่า วันนี้เขาจะเป็นใครโปรไฟล์จะเป็นยังไง ติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ ช่วงตุ๊ดโสดโปรดทราบ ถ้าไม่ทราบก็ต้องทราบ
สวัสดีครับ ชื่อณัฐกรแก้วขาวครับ ชื่อเล่นชื่อหมูครับ เพื่อนๆก็จะเรียกลูกหมู มูมู ตอนนี้ก็อยนนสสก็คืออายุ ยี่สิบหก น้ำหนักเมื่อเช้า หนึ่งร้อยห้า แต่สามารถลดได้ถ้าเกิดโทรมาคุย <laughs> ลดได้เหลือ แปดสิบ ก็ได้ ก็จะทำให้ ก็จะ Fitness First ให้สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดไลฟ์สไตล์เป็นคนชอบเที่ยวนะ เออ ส่วนใหญ่ชอบเที่ยว ชอบไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรเงี้ย หาที่เที่ยว สีลมเยาวราชไปซื้อ <laughs> ส่วนใหญ่ชอบเที่ยวนี่คือชอบกิน ถ้าเกิดจะเป็น จะจะมาคุยกันจะมาดีลงานกันก็คือต้องบอกเลยว่าอาจจะต้องแบบชอบกิน สเปคที่ชอบเนี่ยก็ล่ำสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ขนาด ตัวก็ต้องใหญ่ ก็เก้านิ้วอีกนิ้วด้วย <laughs> แต่เอาจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคุยกันรู้เรื่องอ่ะก็ได้หมดชีวิตคนสัตว์สิ่งของได้หมดแล้วตอนนี้ ปัญหาตอนโสดก็คือที่ห้องจัดทิชชู่เยอะ นิสัยง่ายมากแล้วก็ส่วนตัวก็เป็นคนง่ายเหมือนกันอยู่หอส้มตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตห้อง สี่ศูนย์หก ชั้นสี่เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายห้องซ้ายมือสุดนอนห้องไม่ค่อยล็อกกางเกงในไม่ค่อยใส่นอนไม่ค่อยรู้ตัวติดต่อมา สวัสดีค่ะพี่ เป็นคนรักงานอาชีพคือฟรีแลนซ์ก็คือรับทุกอย่างทำทุกอย่างอะไรเงี้ยคือจะรักงานมากจะเอาชีวิตเนี่ยอุทิศแทบเกือบให้งานเลยอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดเข้ามาคุณก็ต้องเข้าใจเราว่าเรา ว่าเรารักรักในงานนะอะไรเงี้ยคือ คือก็เลยบอกว่าเอางั้นก็ไปหาผัวที่ทำงานสิก็ถามว่าไม่หาหรือเปล่าก็ไม่ใช่หาตลอดแต่ว่าที่ได้มาก็จะเป็นช่างไฟทีม prop ทีมอะไรก็เลยอยากได้อยากได้เกรด เอ บ้างตากล้องอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ <laughs> ใจจริงคืออยากให้คุยอยากลอง ส่งกันมาคุยดูอะไรเงี้ยเออที่ Facebook ณัฐกร N A T T A K O R N จุดแล้วก็ K E A W K H A O ยาวหน่อยนะคะไปพอดเทปเอาแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปคอมเมนต์ใน YouTube ดูข้างล่างจะมีชื่ออยู่ <laughs> เดี๋ยวจะมีชื่อโพสต์อยู่ในเพจนะคะก็กด add มาได้อ่าแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือ Jack D Hornet Guider Scout ก็ได้กดตรงเพศว่าเป็นเฉพาะผู้ชายอะไรเงี้ยเออแล้วก็ ลอง add กันมาดูอะไรเงี้ยมันก็ ก็น่าจะวนเวียนน่าจะอยู่ใกล้ๆถ้าใกล้กันก็ทักกันมาก็อาจจะแบบว่าไปกินข้าวดูหนังหรือว่าแบบศึกษาดูใจกันหรือว่าถ้าเกิดว่าไปเตะบอลกันก็ได้หรือว่าแบบว่าถ้าเกิดว่าสนามยังไม่ว่างยังร้อนอยู่ก็เดี๋ยวมานัด คุยกันที่ห้องก่อนแล้วค่อยไปเตะบอลก็ได้อะไรเงี้ย
ห้องอยู่ไหนนะห้องอยู่ไหนนะ
สี่ศูนย์หกขึ้นบันไดบนชั้นสุดเลี้ยวซ้ายห้องไม่ค่อยล็อกเกงในไม่ค่อยใส่นอนไม่ค่อยรู้ตัว
ตึกสีอะไรตึกสีอะไร
ตึกสีส้มตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะหรือว่าสเปล ขอบคุณค่ะ